น้ำพริกโจรนะคะ พอดี ผักเรามีแต่เขียวก็เลยไปเก็บได้สวิตชาร์จมาจากต้นหน่อยนึง แล้วก็ watercress ได้ทั้งสีเขียวและสีแดงค่ะ แล้วถั่วพูที่ต้นก็นิดหน่อย แล้วผักกวางตุ้งกับผักคะน้าเป็นนึ่งนะคะ ได้ดอกอัญชันมาหน่อย ถ้าเผื่อมีแครอทก็ใส่แครอทนะคะ มันจะได้สีสวย เห็นไหมคะน้ำพริกโจรนะคะ เห็นเขาทำแล้วน่าอร่อยก็เลยลองทำอะค่ะ เออ ช่วย สนใจ กด กระดิ่ง กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะ ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอะค่ะ เห็นไหมคะ มันใส่กุ้งกับปลาแซลมอน ในนั้นเขาใช้กุ้งอย่างเดียว ดิฉันก็ลองปลาแซลมอนดูค่ะ เพราะปลาแซลมอนมันมีโอเมก้าสาม คนมีอายุแล้วกินบ้างก็ดีค่ะ นานๆกินที นะคะ อยากรู้อะไรหรือให้ทำอะไรก็คอมเมนต์หรือบอกมานะคะ จะพยายามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้ กำลังใจ และติดตามค่ะ ป้าน้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ